การดูแลผิวที่ดีที่สุดไม่ใช่การเลือกสารที่ดีที่สุดเพียงอย่างเดียวมาใช้ แต่คือการสร้างระบบการดูแลผิวที่ชาญฉลาด เลือกส่วนผสมต่างๆ อย่างพิถีพิถัน เพื่อที่จะมาออกฤทธิ์เสริมกัน เราอยู่ในยุคที่มีสกินแคร์เยอะแยะมากในท้องตลาดนะคะ มีทั้งแบรนด์ถูก มีทั้งแบรนด์แพง โฆษณาทางการตลาดเยอะแยะมากมาย ผู้บริโภคยุคใหม่ไม่ได้สนใจแต่ว่ามีส่วนประกอบอะไรดี เขาเนี่ยต้องการหลักฐานที่จะมายืนยันด้วยว่าส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยทำงานยังไงที่ผิวของเรา เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงกลยุทธ์เบื้องหลังของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เขา mix and match อะไร เพราะอะไรและเพื่ออะไร ทุกคนจะเห็นได้ว่าปัญหาจุดด่างดำกระฝ้า เกราะปกป้องผิวรวมถึงสัญญาณผิวแก่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่แยกกันนะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ของวงจรของการอักเสบเรื้อรัง รวมถึงปัจจัยต่างๆ ทางพันธุกรรม การใช้ชีวิตของเรา รวมถึงสิ่งแวดล้อม จึงถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการจัดการปัญหาผิวแบบมีประสิทธิภาพสูงสุด Oum Olivia Talk ในวันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงศิลปะวิทยาศาสตร์ในการจับคู่ส่วนผสมในสกินแคร์ ความเข้าใจของผิวหนังและการทำงานของผิวหนังอย่างแท้จริง ไม่ได้ซื้อตามกระแส คือการตัดสินใจลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่จะช่วยดูแลผิวของคุณในระยะยาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Oum Olivia Talk วันนี้เนี่ยอุ๋มจะพาทุกคนไปท่องโลกอันน่าทึ่งของวิทยาศาสตร์การดูแลผิวที่ไม่ใช่แค่ส่วนประกอบดี แต่เป็นการจับคู่ส่วนประกอบที่หนึ่งบวกหนึ่งมากกว่า สอง อย่างแท้จริง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่มีสกินแคร์เยอะแยะมากในท้องตลาดนะคะ มีทั้งแบรนด์ถูก มีทั้งแบรนด์แพง แล้วก็มีโฆษณาทางการตลาดเยอะแยะมากมาย หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคำโฆษณาต่างๆ จะทำให้เรารู้สึกสับสนกับการเลือกซื้อรวมถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้ด้วยนะคะ ผมเชื่อว่าผู้บริโภคยุคใหม่นะคะ ที่เราเรียกว่า Skintellectual ไม่ได้สนใจแต่ว่ามีส่วนประกอบอะไรดี แต่เขาเนี่ยต้องการหลักฐานที่จะมายืนยันด้วยว่าส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยทำงานยังไงที่ผิวของเรา วันนี้เนี่ยจะมาถอดรหัสการจับคู่ส่วนผสมต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงกลยุทธ์เบื้องหลังของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เขา mix and match อะไร เพราะอะไรและเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเข้าใจในการดูแลผิวของคุณค่ะ ผมขอเริ่มต้นที่เรื่องของการจัดการเม็ดสีนะคะ เพราะปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำที่เกิดจากรอยสิว หรือผิวหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดด สะสมแดดมากๆก็จะเกิดกระฝ้า เพราะว่ากระบวนการสร้างเม็ดสีเนี่ยซับซ้อนมากนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเซลล์สร้างเม็ดสีอย่างเดียว แต่มันยังเกี่ยวข้องกับเซลล์รอบข้างด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะจัดการกระบวนการสร้างเม็ดสีให้อยู่หมัดแล้วแล้วก็เราจำเป็นจะต้องใช้ส่วนผสมหลายตัวมารวมกัน เรามาดูชั้นผิวกันค่ะ เซลล์เหล่านี้เนี่ยคือเซลล์สร้างเม็ดสีนะคะ จะอยู่ชั้นล่างเลย เราเรียกว่าเป็น basement membrane นะคะของชั้นผิวหนังชั้นหนังกำพร้า ดังนั้นเนี่ยเวลาที่แสงแดดผ่านเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มาโดนตัวสร้างเม็ดสีโดยตรงนะคะ มันต้องผ่านเซลล์อื่นๆก่อน ซึ่งเซลล์อื่นๆตรงนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าเคาน์เตอร์รับออเดอร์อาหารสำหรับตัวสร้างเม็ดสีคือพ่อครัวผู้ปรุงอาหารออกมาเป็นเม็ดสีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการจัดการกระบวนการสร้างเม็ดสีเราก็จะต้องดูแลคนสั่งออเดอร์ด้วย ถ้าเราไปหยุดไม่ให้คนสั่งออเดอร์แล้วแล้วก็พ่อครัวไม่ได้รับออเดอร์ก็ไม่ได้ทำอาหารถูกต้องไหมคะ ส่วนผสมที่เรามองหาที่จะหยุดไม่ให้มีออเดอร์อาหาร นั่นก็คืออะไรก็ตามที่ช่วยลดการอักเสบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรากชะเอมเทศหรือ Tranexamic Acid แต่ถ้าพ่อครัวเนี่ยได้รับออเดอร์ไปแล้วนะคะ เราก็ยังมีส่วนผสมที่จะช่วยหยุดพ่อครัวไม่ให้ปรุงอาหารด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น โฟร์บิวทิลรีซอร์ซินอล โคจิกแอซิด อาร์บูติน วิตามินซี มีหลายตัวเลยค่ะที่ออกฤทธิ์ในกลไกนี้ แต่ถ้าออเดอร์นี้เนี่ยไปถึงพ่อครัว พ่อครัวผลิตเม็ดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเด็กเสิร์ฟอีกคนนึงค่ะ ที่จะเสิร์ฟเม็ดสีมาที่ชั้นผิว ปรากฏทำให้เรามองเห็นได้นั่นเอง เราอ่ะก็จะต้องไปหยุดเด็กเสิร์ฟใช่ไหมคะ ส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวไนอาซินาไมด์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ถ้าเม็ดสีเนี่ยถูกผลิตแล้วก็ถูกเสิร์ฟออกมาบนโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เรามองเห็นความหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำกระฝ้าต่างๆ เรายังมีอีกหนึ่งกระบวนการที่จะช่วยจัดการค่ะ นั่นก็คือแม่บ้านที่จะมาคอยเก็บกวาดเอาเม็ดสีออกไปจากโต๊ะอาหาร นั่นก็คือกลุ่มผลัดเซลล์ผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น glycolic acid หรือว่า lactic acid ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ส่วนผสมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหยุดรับออเดอร์ หยุดพ่อครัวทำอาหาร หยุดเด็กเสิร์ฟ รวมถึงให้แม่บ้านเนี่ยช่วยมาเก็บกวาด ทำให้การจัดการปัญหาผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำกระฝ้า ได้ประสิทธิภาพสูงมากกว่าการใช้สารเดี่ยวๆมากค่ะ เมื่อเราจัดการปัญหาจุดด่างดำกระฝ้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ การฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานที่ดีของผิวสุขภาพดีค่ะ เกราะป้องกันผิวของเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนกำแพงที่ประกอบด้วยอิฐกับปูน แต่ผมจะเล่าให้เห็นภาพมากกว่านั้น ว่ามันเหมือนหลังคาค่ะทุกคน พอเป็นหลังคาแบบนี้แล้ว ถ้าหลังคาเราไม่แข็งแรง หลังคาเรารั่ว ฝนตกลงมาเนี่ยก็จะเกิดการรั่วซึม ทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายตามมาสำหรับการเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวเนี่ยเราก็ต้องการการทำงานร่วมกันของส่วนผสมต่างๆเหมือนกันค่ะ อันแรกนะคะเป็นสารที่ปกป้องผิวของเราจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่เรารู้จักกันในชื่อเอ็กโตอิน ตัวมันเนี่ยจะดูดเอาโมเลกุลน้ำมาล้อมรอบ แล้วก็สร้างกำแพงม่านน้ำเหนือผิวของเรา เพื่อปกป้องจากมลภาวะต่างๆ พี เอ็ม สองจุด ห้า แสงแดด แสง ยู วี แม้กระทั่งแสงสีฟ้าหรือว่า visible light ด้วยค่ะ และถ้าเราใช้ในปริมาณความเข้มข้นสูงนะคะ ก็ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวของเรา ได้เทียบเคียงกับการใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์ในระดับต่ำ ช่วยลดการอักเสบของผิวได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียงจากสเตียรอยด์ ก็จะไปช่วยเสริมการหยุดรับออเดอร์ที่จะส่งไปให้พ่อครัวผลิตเม็ดสีด้วยค่ะ อีกอันนึงที่สำคัญนะคะ เกราะปกป้องผิวของเราเนี่ยประกอบด้วยอิฐกับปูน อิฐคือเซลล์ ปูนก็คือเซรามายที่เป็นองค์ประกอบหลักของปูน คอเลสเตอรอลที่จะช่วยเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็กรดไขมันจำเป็นหรือ Free Fatty Acid และกรดไขมันจำเป็นที่ได้จากธรรมชาติบางแหล่งนะคะ อย่างเช่น Oat Kernel Oil ที่ได้จากแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยจะมีคุณภาพหรือปริมาณไขมันที่เป็นสัดส่วนเหมือนกันกับผิวของเราเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเซรามายช่วยเติมเซรามายให้กับผิว พร้อมกับการกระตุ้นการสร้างเซรามายที่ผิวโดยธรรมชาติค่ะ และถ้าเรารวมไขมันทั้ง สาม ชนิดนี้ทั้งเซรามาย คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid ในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ก็จะทำให้ปูนของเราเนี่ยแข็งแรงมากๆ แล้วก็เกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยก็แข็งแรงตามไปด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสารสกัดจากพืช เช่น Centella asiatica จะช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ เหมือนช่วยดับไฟ ลดการอักเสบ การแดงของผิว เมื่อเราดับไฟแล้วเนี่ยการซ่อมแซมเกราะปกป้องผิวของเราหรือกำแพงของเราก็จะเก่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาทุกอย่างมาทำงานรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกราะปกป้องผิวม่านน้ำที่เพิ่มเติมขึ้นมา มีการซ่อมแซมปูน ให้แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยดับไฟปลอบประโลมผิวนะคะ ก็จะทำให้การฟื้นฟูซ่อมแซมเกราะปกป้องผิวของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพ ผิวสวยสุขภาพดีก็ไม่ไปไหนละค่ะ ต่อมาการชะลอวัยแบบองค์รวมนะคะ หรือว่าการดูแลผิวแก่ ซึ่งปัจจัยการเกิดก็มีตั้งแต่ลักษณะทางพันธุกรรมของเราเอง การใช้ชีวิตต่างๆ ความเครียด รวมถึงปัจจัยภายนอกได้แก่แสงแดด แล้วก็มลภาวะต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง หรือ chronic inflammation แล้วก็ไปทำลายคอลลาเจนของเรา รวมถึงไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติเกิดเป็นกระฝ้าด้วยค่ะ การแก้ไขก็ต้องทำอย่างเป็นระบบนะคะ การลดการอักเสบเรื้อรังเนี่ยเราได้คุยกันไปแล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องมากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกันค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ เรตินอล เรตินาว เรตินอลดีไฮด์ หรือแม้กระทั่งในกลุ่มที่เป็นยาพวก เรติโนอิน retinoic acid สารกลุ่มวิตามิน A เหล่านี้นะคะจะไปออกฤทธิ์กระตุ้น retinoid receptor ให้ผิวของเราเนี่ย สร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมา สารเหล่านี้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็น gold standard ของการดูแลริ้วรอยเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็มีหลักฐานทางการแพทย์ชัดเจนว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะที่หมอผิวหนังทั่วโลกแนะนำให้ทุกคนใช้อนุพันธ์วิตามิน A เพื่อที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอย การใช้อนุพันธ์วิตามิน A ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองได้ในช่วงแรกของการใช้ ซึ่งอาจจะทำให้ผิวแห้ง แสบ แดง ลอกได้นะคะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อย่าลืมใช้ครีมกันแดดควบคู่ในตอนเช้าด้วยค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสารออกฤทธิ์หลากหลายมากนะคะ ที่จะออกฤทธิ์คล้ายคลึงกันกับวิตามิน A โดยที่ไม่ต้องใช้วิตามิน A อย่างเช่นตัวบาคูชิออล ไฮดรอกซีพินาโคโลนอะซิเตต วิตามินซีนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ปกป้องแล้วก็ผู้รักษา ในที่นี้ก็คือมันเป็น antioxidant ด้วยค่ะ ที่จะช่วยปกป้องการทำลายคอลลาเจน แล้วก็ปกป้องการทำลายเซลล์ผิวต่างๆ รวมถึงไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะ วิตามินซีที่เป็นส่วนผสมในสกินแคร์ปัจจุบันมีหลากหลายตัวด้วยกัน ตัวที่เป็นตัวหลักก็คือ L-ascorbic acid แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าไม่ค่อยมีความเสถียรเท่าไหร่ สลายหายไปได้ง่าย แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเพื่อออกฤทธิ์ได้ยากด้วยนะคะ รวมถึงถ้าจะให้ซึมดีให้คงตัวดีก็ต้องอยู่ในรูปแบบของกรดที่มี พี เอช อยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า จึงสามารถก่อให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวของเราได้ บางคนจึงใช้แล้วระคายเคืองแล้วหน้าหมองคล้ำกว่าเดิมค่ะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะวิตามินซีก็มีฟอร์มอื่นๆที่สามารถช่วยดูแลผิวคุณได้ โดยเฉพาะฟอร์มที่สามารถละลายในน้ำมัน ซึ่งจะมีความคงตัวสูงกว่า ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมากกว่า ไม่ต้องอาศัยสภาวะความเป็นกรดในการดูดซึมเข้าสู่ผิว ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถมาแก้ปัญหาเรื่องของการระคายเคืองจากวิตามินซี แล้วยังได้ผลลัพธ์ของวิตามินซีอยู่เหมือนเดิมค่ะ เปปไทด์นะคะก็คือชิ้นส่วนเล็กๆของโปรตีนค่ะ ซึ่งมันจะเล็กมากขนาดที่สามารถซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ แล้วก็ไปเคาะประตูที่เซลล์ของเราค่ะ บอกว่าช่วยสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินให้หน่อย ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ระคายเคือง แล้วปัจจุบันเปปไทด์มีหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีหลายตัวที่มีหลักฐานว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างชัดเจน และสุดท้าย growth factor นะคะ ตัวนี้เนี่ยเด็ดมากๆค่ะ จะเป็น growth factor เองเลย หรือจะเป็นสารใดๆที่ออกฤทธิ์เหมือน growth factor มักจะมีความเฉพาะเจาะจงไปที่เซลล์ที่ชื่อว่า fibroblast มันเหมือนเป็นพ่อครัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นพ่อครัวที่สร้างคอลลาเจนและอิลาสตินโดยเฉพาะเลย แบบนี้เนี่ยคุณก็จะได้การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน โดยที่ไม่ระคายเคืองเช่นเดียวกันค่ะ ข้อเสียก็มีนะคะ คือราคาจะสูงที่สุด การที่มีส่วนผสมอันทรงพลังแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของสมการของความสำเร็จเท่านั้นเอง การที่สารออกฤทธิ์แบบนี้นะคะ เวลาเราทาไปเนี่ยการซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ออกฤทธิ์มีความสำคัญมากๆ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราทาสารต่างๆไปแล้วมันไม่ซึมเข้าสู่ผิว มันก็ไม่ออกฤทธิ์ใช่ไหมคะ ปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยที่จะมาช่วยในเรื่องของการดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ encapsulate คือใส่เปลือกให้มัน ให้มันซึมเข้าง่ายขึ้น เป็นลักษณะของไลโปโซม หรือแม้กระทั่ง lamellar technology แล้วก็มีอีกอันนึงง่ายๆเลยค่ะ คือการใช้ hyaluronic acid ในการพาสารต่างๆ เข้าสู่ผิวชั้นลึกมากยิ่งขึ้น จากที่เราคุยกันทั้งหมดในวันนี้นะคะ อุ๋มอยากให้ทุกคนเห็นว่าการดูแลผิวที่ดีที่สุด ไม่ใช่การเลือกสารที่ดีที่สุดเพียงอย่างเดียวมาใช้ แต่คือการสร้างระบบการดูแลผิวที่ชาญฉลาด เลือกส่วนผสมต่างๆ อย่างพิถีพิถัน เพื่อที่จะมาออกฤทธิ์เสริมกัน เพื่อที่จะเข้าไปจัดการกับกระบวนการชีววิทยาที่ซับซ้อน แล้วก็เข้าไปดูแลผิวในหลายมิติพร้อมกัน ทุกคนจะเห็นได้ว่าปัญหาจุดด่างดำกระฝ้า เกราะปกป้องผิว รวมถึงสัญญาณผิวแก่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่แยกกันนะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ของวงจรของการอักเสบเรื้อรัง รวมถึงปัจจัยต่างๆ ทางพันธุกรรม การใช้ชีวิตของเรา รวมถึงสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ส่วนผสมที่ทำงานร่วมกันแบบครบองค์ จึงถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการจัดการปัญหาผิวแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือการปกป้องผิวจากแสงแดดค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้สกินแคร์ที่ล้ำขนาดไหน แต่คุณไม่ได้ดูแลปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างสม่ำเสมอแล้ว แล้วก็ประสิทธิภาพที่คุณจะได้จากสกินแคร์นั้นเนี่ยก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนค่ะ อุ๋มหวังว่า Oum Olivia Talk ในวันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์ในการจับคู่ส่วนผสมในสกินแคร์ที่หนึ่งบวกหนึ่งคุณจะได้มากกว่าสอง การเลือกผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความเข้าใจของผิวหนังและการทำงานของผิวหนังอย่างแท้จริง ไม่ได้ซื้อตามกระแส คือการตัดสินใจลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ที่จะช่วยดูแลผิวของคุณในระยะยาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ๋มขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน Oum Olivia Talk ตอนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย